เดตผลงานการชำหน่อกล้วย สี่ทหารเสือเซตที่ 2 นี้นะคะทุกคนนี่ ผลงานก็ หน่องอกทุกหน่อเลย และหน่อสุดท้ายที่เราบอกว่าไม่แน่ใจว่ามันจะงอกไหมนะ งอกมาสองหน่อจ้า นี่หน่อหนึ่ง อันนี้หน่อสอง เห็นไหม บอกแล้วว่า กล้วยเป็นอะไรที่ตายยาก ถ้าเราเอาส่วนที่เน่าออก แล้วให้ความชื้นกับดินเขา เขาก็อยู่ได้ เขาก็งอกได้จริงๆ สวยงามทุกต้นนะคะทุกคนนี่ นะเพราะฉะนั้นกล้วยมันขยายพันธุ์ไม่ยากเลย ขยายพันธุ์ได้ง่ายๆมาก หลังจากนี้ก็ เดี๋ยวก็สามารถย้ายไปลงถังใหญ่ได้ นะ ก็ น่าจะสัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยวก็ย้ายไปอยู่ถังใหญ่แล้วก็ปลูกที่นั่นยาวๆเลยถาวร